สวัสดีค่ะ อีแม่เชฟบร๊ะ Channel นะคะ วันนี้อีแม่จะมา นำเสนอเมนู อบหมูคริสต์มาสนะคะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะคะ อีแม่ก็เตรียมนะคะ เกลือนะคะ พริกไทยนะคะ พี่น้องแค่นี้นะคะ อย่างอื่นก็ซุปอะไรก็จะออกมาจากเนื้อหมูเองนะคะ เริ่มต้นนะคะ อีแม่ก็จะมาหั่นนะคะ ใส่ถุงมือก่อนเด้อ กินก่อนคริสต์มาสนะคะ พี่น้องทำแบบง่ายๆ สไตล์อีแม่อีแม่นะคะ อีแม่ก็จะใช้มีดนะคะ มีดหั่นนะคะ หั่นหนังหมูนะคะ เราซื้อหมูมานะคะ แล้วเราก็ล้างให้นำมาล้างให้สะอาดนะคะ พี่น้องนะคะ แต่ถ้าใครจะซื้อแบบที่เขาหั่นมาให้เราเรียบร้อยนะคะก็ได้นะคะ แต่เราซื้อมาหั่นเองมันก็ได้ราคามิตรภาพเนาะ เรารู้จักกินจักอยู่นะคะ พี่น้อง เราไม่ซื้อสำเร็จเลยนะคะ เราเอามาปรุงเองนะคะ พี่น้อง แต่ถ้าสำหรับแบบไทยๆก็เขาก็จะ บางคนก็จะใส่ซีอิ๊วขาวอะไรไปด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้รสชาติของสูตรของคนที่นี่เลย เขาก็ใส่แต่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะ สูตรโบราณจริงๆเลยนะคะ พี่น้อง แม่ก็จะหั่นจนหั่นแล้วก็จะมาหั่นเป็น สี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆนะคะ วันนี้แม่ฝนมีดนะมีดคมดีจังเลยพี่น้องเลยเขาก็จะทำน้ำซอสนะคะ น้ำซอสสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าที่บ้านอีแม่เขา ไม่ทานนะคะอย่างนั้นนะคะ ก็จะเอาน้ำมัน มาราดกับมันฝรั่งเนาะแค่นั้นนะคะ เขาก็จะกินแบบง่ายๆนะคะ บางคนก็จะทำเป็นน้ำซอสเหมือนน้ำซอสข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบอะไรประมาณนั้นนะคะ คล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าซอสสีน้ำตาลเขาเรียกว่า brun sauce นะคะ brun sauce นะคะที่นี่นะคะ ใส่พริกไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ใส่แป้งคั่วแป้งให้มันเป็นสีสีไม่ไหม้อะค่ะพี่น้องมันก็จะได้มาเป็นสีนั้นเนาะประมาณนั้น แต่รสชาติมันออกมามันก็จะเหมือนกับ ปรุงเราใช้น้ำน้ำจากที่ออกมาจากหมูนี่ด้วยนะคะ เอาไปทำเป็นน้ำซอสนะคะ พี่น้องแล้วก็จะไปเคี่ยว คั่วแป้งก่อนนะคะคั่วแป้งให้เหลืองประมาณนี้นะคะอีแม่ก็อธิบายไปรวบยอดนะคะ หั่นหมูไปด้วยอ่ะแล้วเราก็มากลับหั่น อย่างนี้นะคะ หั่นขวางนะคะทีนี้นะคะทำง่ายๆนะคะสไตล์ ตามสไตล์เราแล้วแต่เราจะใส่รสชาติอะไรไปขนาดไหนนะคะ แต่ก็ไม่ต้องให้เค็มจัดนะคะ เอาพอดีพอดีเพราะว่ามันจะไม่ได้รสชาติหมูเนาะมันได้แต่รสเกลือนะคะ แต่อีแม่ชอบชอบกินกับข้าวเหนียวนะ อร่อยขั้นตอนต่อมาเนาะ อีแม่ก็จะมา ใส่เกลือนะคะ พี่น้องใส่เกลือ เดี๋ยวเราจะโรยเกลือลงไปในถาดภาชนะที่เราจะ ที่จะอบนะคะ เราจะใส่ถาดนี้อบนะคะ นะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะพี่น้อง พี่แม่ก็จะใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนอีแม่ก็จะใส่เกลือนะคะ ก็แล้วเราก็จะนำหมูลงไปในนี้เลย แล้วเราก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะพี่น้อง นี่นะคะ มันก็จะพอดีเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ ใส่นะคะ สวยเวอร์วัง หมูสวยมากไม่มีกระดูกนะคะ ซี่โครงถูกเราะไปแล้วนะคะ นี้เราก็จะมาใส่พริกไทยนะคะ กับเกลือนะคะพี่น้อง อันนี้มันจะมีเกลือกับพริกไทยอยู่ด้วยเนาะ แต่พริกไทยมันอยู่ข้างล่างนี่แม่ไม่ได้เอา อืม เราก็ มาต่อ อันนี้ก็คือพริกไทยนะคะ เราจะใส่พริกไทยดำนะคะ มันจะอร่อยตรงไหนรู้ไหมพี่น้อง อีแม่ชอบชอบกินหนังกรอบๆนะคะ ทอดให้กรอบๆได้ทำให้กรอบๆนะคะ อบให้กรอบๆ ตอนอบนะคะ เราจะใช้ไฟสองร้อยนะคะ เราจะอบ เราจะใส่ปิดฟอยล์ก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็มาเปิดนะคะ เรามาเปิด หลังจากที่เราเปิดแล้วก็เราก็จะ เอ่อ อบอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ยี่สิบนาทีสุดท้ายเราก็จะมาเปิดไฟแรงเฉพาะข้างหน้านะคะ เพราะหนังมันจะได้พองนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เราก็จะมาปิดฟอยล์นะคะ อืม อ้อลืมไป เราต้องใส่น้ำไปด้วยพี่น้อง ใส่น้ำไป ใส่ประมาณสักหนึ่งแก้วพี่น้องเลย นะคะ น้องน้ำจะแห้งถ้าเราเปิดฟอยล์แล้วนะคะ เราก็จะมาทำประมาณนี้นะคะ พอทำเสร็จแล้วมันก็จะหดนะคะ พี่น้อง หมูก็จะหดลงไปเดี๋ยว เติมตรงนี้หน่อย มุมมุมไม่โดนเกลือพริกไทยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดนะคะ ปิดแล้วก็เราก็นำไปอบนะคะ นำไปอบเราก็จะเปิดเตาไว้ให้ร้อนก่อนนะคะ แต่ตอนนี้แม่จะหมักไว้ก่อนนะคะ ประมาณ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะพี่น้อง หมักเกลือกับเอ่อ เกลือกับพริกไทยนะคะ ให้มันได้ซึมซับเข้าไปใน ในหมูนะคะพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงแล้วแต่นะคะแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะก็ทำไว้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้อีแม่นำนะคะอย่าลืมนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันตอนอบนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาทำเอ่อ ให้สุกนะคะพี่น้องให้สุกให้กรอบให้สวยดูเวอร์วังอลังการนะคะเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเด้อค่ะตอนนี้เราก็เปิดเตานำใส่เตาอบแล้วนะคะก็เราจะอบประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเราก็จะเปิดฟอยล์นะคะเพื่ออบข้างหน้าให้กรอบนะคะเราจะเปิดไฟประมาณสองร้อยนะคะพี่น้องตอนนี้เราก็เอาฟอยล์ออกแล้วนะคะสวยงามเวอร์วังอลังการเดี๋ยวเราก็อบต่ออีกนะคะอบต่ออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้หมูเราก็เริ่มพองๆแล้วนะคะ เริ่มจะได้แล้วเรามาดูกันต่อนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็จะยกหมูอบออกจากเตานะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะสวยไหมเอ่ยนะคะเราก็ปิดไฟแล้วเนาะหนังก็จะได้ประมาณนี้นะกรอบเวอร์วังอลังการนะคะโอเคนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้อีแม่นำเด้อค่ะโอเคเนาะคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอร่อยแซ่บเวอร์นะคะรีบแบะนะคะหมูอบนะคะ โอเคบ๊ายบายไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ